สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกับจามบอยรถบ้านนะคะห่างหายจากการรีวิวไปถือว่านานมาก และวันนี้นะคะจำมีรถที่น่าใช้คันหนึ่งมานะคะ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ เจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Corolla Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว E ค่ะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ อยากให้ดูความสวยของเจ้าคันนี้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะคะ แล้วก็กระจังหน้าตัดโครเมียมนะคะ ในส่วนของด้านข้างดูได้เลยว่ารอยขีดข่วนถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ กับรถ เก้า ปีแล้วนะคะ ล้อของเขาเป็นล้ออลลอยนะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ ใช้กันแบบยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างของเขานะคะ บอกเลยว่าตำหนิคือถือว่าน้อยมากๆเลยให้ดูกันใกล้ๆเลยตากล้องคือซูมเลยซูมเลย ว่าคันนี้เขาสวยขนาดไหนนะ ด้านท้ายของเขาจำสังเกตเห็นนะว่าด้านในของไฟเขาอะจะมีความแบบเป็นเพชรอะและด้านหลังของเขาที่จะสังเกตได้ง่าย ๆเลยนะคะ ด้านท้ายของเขาถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะจ๊ะสำหรับเจ้า Corolla Altis ตัวใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะ ดูได้เลยว่าเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว E นะคะ ตัวนี้ติดแก๊สมาจากโรงงานนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะประหยัดน้ำมันด้วย ในส่วนของด้านหลังของเขาเก็บสัมภาระได้ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ แล้วก็ แม่แรงแล้วก็ ล้อนะคะของเขายังสภาพกริบๆอยู่เลยรถ เก้า ปีแล้วอะคือลูกค้าถือว่าได้รถคันนี้ไปอะคุ้มมากๆเลยนะคะ มาในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่านะคะว่าเขาจะมีการดูแลรักษาดีหรือเปล่ารถจะดูน่าใช้หรือเปล่าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านในที่จำสัมผัสความเป็นเจ้า Corolla Altis ได้นั้นคือความหรูหราและก็การคุมโทนของเขานะคะ ด้านในคือถือว่าสวยมากๆเลยนะคะ ดูใหม่มากรถ เก้า ปี คือลูกค้าที่นำมาขายถือว่ารักรถมากๆเลยนะคะ เจ้าของเก่าถือว่าดูแลรักษารถมากๆเลยนะคะอ๋อมาดูเลขไมล์ของเขาเลขไมล์ชัดๆเลยนะคะ เก้าหมื่น กว่ากิโลนะคะ รถไม่มีการกอไมล์และที่สำคัญร้านเรารับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนเลยนะคะ กระจกของเขานะคะ ปรับพับไฟฟ้าทั้ง สี่ ด้านเลยนะคะอ่ะในส่วนของด้านคอนโซลกลางนะคะ พวกแอร์เอออะไรนั้นจะอยู่ตรงคอนโซลกลางนะคะ แอร์เป็นแบบ manual นะคะ มือปรับนะ แล้วก็เครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ตรงนี้ถือว่ารองรับได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้คือแบบสวยมากๆ ให้ตากล้องซูมเข้ามาเลยว่าอันนี้พร้อมที่จะนำเสนอมากเลยนะคะ ตรงนี้มีช่องเก็บของได้ด้วยนะคะ คือเป็นรถที่พร้อมใช้งานมากแล้วก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ ตรงเกียร์ของเขาเนี่ยจะตัดด้วยโครเมียม ให้ความหรูหราให้ความแบบเรียบแต่ดูหรูดูแพงเนาะเบาะของเขานะคะเป็นเบาะผ้าให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะว่าสะอาดสะอ้านมาก อยากจะใช้กอไก่ล้านตัวเลยว่ารับประกันมาว่าคือเบาะของเขาว่าสะอาดมากดูเลย การใช้งานคือแบบใช้งานน้อยมาก ให้ดูกันใกล้ๆเลยว่ารถคันนี้บอกเลยที่จำเอามาคือมันต้องเด็ดมากๆเลยนะคะอ่ะและที่สำคัญตรงนี้มีช่องเก็บเอกสารนะคะ อ่าดูได้เลยว่า คันนี้จบครบราคาน้อยมากๆเลยสำหรับใครที่จะเอารถให้คุณแม่ใช้หรือเราจะใช้เองอ่าถือว่าเป็นรถที่ตามหากันเลยนะคะ ไปดูของส่วนด้านหลังบ้างดีกว่านะคะ ว่าด้านหลังของเขานั้นจะนั่งสบายหรือเปล่าไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะจำอยู่ในด้านหลังของผู้โดยสารแล้วนะคะ ที่สัมผัสได้เลยคือเบาะของเขาก็สะอาดเหมือนด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็นั่งได้สบายมากๆเลยนะคะ เบาะของเขาค่อนข้างที่จะรับกับสรีระของผู้โดยสารเลยนะคะ เหยียดขาได้นั่งรถไกลๆถือว่าคันนี้ผ่านนะคะ ได้แบบไม่เมื่อยด้วยเนาะอ่ะในส่วนของด้านข้างของเขานะคะ ถือว่ายังคงสภาพเดิมเลยนะคะ สวยๆเหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนรถมือหนึ่งเลย แต่จะบอกว่าที่จำรีวิวอยู่นั่นรถเก้าปีนะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดเนาะเรามาสรุปแล้วก็โปรโมชั่นกันด้านหน้าดีกว่านะคะ เป็นไงบ้างคะกับการที่จำเอารถคันนี้มานำเสนอกับคุณลูกค้าบอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนแน่นอนค่ะสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว E นะคะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง ราคาที่บอยรถบ้านจัดให้เพียงแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดฟังย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยใครที่มีงบ สองแสน เดินเข้ามาเลยจ้า เดินเข้ามาหาบอยรถบ้านเลย เรามีรถรองรับความต้องการของคุณลูกค้านะคะสำหรับโปรโมชั่นอันนี้คือจะแจ้งไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าควรจะตามติดได้เลยนะ บอกเลยว่าบอยรถบ้านนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นทั้งโปรโมชั่นแจกทองกว่า หนึ่งแสน บาทนะคะ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย เราจับรางวัลทุกๆสิ้นเดือนนะคะ ขนาดเซลล์ยังอยากเป็นลูกค้าเลย อิจฉาลูกค้าโน ได้ของแถมได้รถสวยๆไปใช้งานด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่จองกับจำตอนนี้นะคะบอกเลยว่าเรามี gift voucher ให้กว่า ห้าร้อย บาทนะคะ gift voucher อันนี้สามารถเอาไปแลกซื้อของได้ที่ Big C ทุกสาขาเลยนะคะ บอกเลยว่าบอยรถบ้านปีนี้บอกเลยว่าจัดเต็มพลาดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำต้องขอฝากเจ้า Corolla Altis ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้จำต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ